ฮะก่อนจะไปชมคลิปผมอย่าลืมกดติดตาม จี เค Channel ด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งด้วยช่องนี้เขาทำเกี่ยวกับสอนสร้างไมค์ครับแล้วก็เล่นเกม ต่างๆเนี่ยนะครับเอาเอาแล้วก็ stream ต่างๆนะฮะ อ่ะรอรอก่อนครับไม่ไม่รอครับไม่รอจังหวะนี้เราไม่รอครับ
มีเสียงรบกวนนิดหน่อย
นี่ครับเกม Mobile Legends นะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เอาวัด อ่ะเอาเอาไม่อย่างนี้อ่ะเอาละให้ผม DKR Channel นะฮะวันนี้เรามาสอนสร้างที่กระโดดนะครับผมอ่ะเรามาเล่นของที่ทำไว้นะครับผมไปครับ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วทำมาโอ้โหโอ้ยเอาเอายังไม่ไปอีกโอ้ไปแล้วโอ้โหแม่โคตรสูงครับโคตรสูงเลย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่โอ้ยเหี้ยโคตรสูงโคตรสูงแอะ อ่ะเรามาทำเลยนะครับ นี่ ทำแบบนั้นเลยนะทำแบบนั้นเลยมี dispenser lever redstone ที เอ็น ที ที เอ็น ที cobblestone เนาะเสียงแรงไป น้ำที่นอนไม่เกี่ยวไอ้สอง เฮ้ย ตามกี่อันดีครับสามอันดีหนึ่งสอง สามนะไอ้สอง ไอ้สอง หนึ่งอ้าวยังไม่หนึ่งไอ้เชี่ยเอาออกทำเหี้ยอะไร เอา หนึ่ง เอา สองสาม นี่นี่นี่ไอ้สอง สอง สาม เออ เอา ห้าขวบมึง ห้าขวบมึงเออเออไอ้สองไอ้สองอย่าแลกดิเฮ้ย ปฏิโทโทถัง อ่าเรามาวางบล็อกกันต่อเลยนะครับผม จากนั้นเราก็ redstone มาแล้วก็เรากดย่อเอาว่าไงใส่ย่อเลยวางผิดครับผม อย่างนี้ครับ วางมันลงไปไอ้สองวาง redstone เตืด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 ไอ้สองเตืด เตืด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 ติดไหมครับลองดูครับ
ติด
ติดครับติด ให้เราวางบล็อกบล็อกนะฮะวางบล็อกไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็แล้วก็น้ำมา วาง วางมันลงไป วางมันลงไปอีกครับ วางมันลงไปนี่ไอ้สัง ครับ แล้วขอตัดคลิปไปตอน ตอนที่ทำใส่ทีนทีเสร็จนะฮะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยลงไงเชี่ยลงไง ตัดคลิปเดี๋ยววะ อ่ะเราก็ได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าห้าใส่แป๊บเดียวเสร็จนะฮะ เริ่มเลยนี่นี่ไอ้สังไอ้สัง มันจะพุ่งไปทำเลยละเอ้ยเอ้ยเอ้ยปฏิโทโทถัง ลงแล้วไอ้สังไอ้สังไอ้สังเก็บขาหักเลยมึงเอ้ย อ่ะ เก็บเลยมึงเอ้ย เอาละครับเรามาเล่นอีกต่อกันเลย ครับนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เอาอะไรเยอะๆเอาเยอะๆนี่
อะเลอะเลอะ
เอาเลอะๆเลยเอาเลอะๆเลย
เอาแบงค์พันเลอะเลอะ
นี่หมดหมดหรือยัง What the fuck โอ้โหโคตรเยอะชิบหาย
พอแล้วครับผม
เอ้ย ไอ้เอ้ย what the fuck เอาละก่อนจะคิดไว้นะแล้วกันนะไอ้ไปละ ไปละไปละครับไปละ